สวัสดีค่ะวันนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเดิมค่ะกับไว้อะวันนี้อยู่ใน ช่วงของ
ช่วง
ถ่านอัดแท่งเนาะค่ะก็สิไปชมถ่านอัดแท่งของเขาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เชี่ยวเนาะค่ะพร้อมหรือยังค่ะพร้อมเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะค่ะว่าขั้นตอนในการทำถ่านอัดแท่งของเฮาเนาะค่ะเป็นจังไหนเนาะค่ะขั้นตอนแรกก็คือ นี่เลยค่ะ
อันนี้
อันนี้คือนวดเนาะค่ะนวดให้ละเอียดเนาะค่ะเดี๋ยว
นวด
ให้พี่เที่ยว พามาเบิ่งไกลๆก่อนเนาะค่ะ
นวดนี่ถ่านเขาผสมอย่างแน่ครับ
แป้งแล้วก็น้ำ
แป้งกับน้ำกับเศษถ่าน แป้งมันธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ต้องต้ม
หลังจากนวดเสร็จแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งขั้นตอนการอัดเป็นแท่งเนาะค่ะว่า จะอัดเป็นแท่งออกมา จะเป็นก้อนลักษณะแบบใดนะคะมาเบิ่งกันเลยค่ะ
นี่เป็นเครื่องอัตโนมัติ
อันนี้มันแห้ง
เมื่อนึงได้หลายปันไหน
กับตันคือตันนี่แหละครับ
นี่นะครับเบิดโรงงานมีอยู่2 คนเฮ็ดมือละตัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่ครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไป
หลังจากเซตขั้นตอนอัดแล้วเนาะค่ะอัดเป็นแท่งแล้วเดี๋ยวจะพาเอาไปตากข้างนอกให้มันพึ่งแดดให้มันกามเนาะค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เนาะ นี่เลยค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ ก็จะได้เป็นแท่งแบบนี้เนาะค่ะเอาตากไว้ให้มันกามสักพักหนึ่งเนาะได้แบบนี้แล้วประมาณจักมือหนึ่งเนาะค่ะกสินำเข้าเตาอบทางด้านหลังของพี่เชี่ยวเนาะค่ะค่ะเวลาเข้าไปใส่ เฮ็ดเนื้อย่างจังสี่เนาะค่ะปิ้งย่างจังสี่ถ่านมันก็จะแดงดีเพราะว่ามีแต่เศษถ่านเนาะค่ะ ค่ะหลังจากเข้าเตาอบเสร็จแล้วเนาะค่ะก็จะมาพามาแพ็คเนาะค่ะแพ็คถ่านส่งเนาะค่ะ
หลังจาก
มาเบิ่งกันเลยว่าถ่านของเฮามีเกรดใดแน่เนาะค่ะก็คือมีเกรดกะล่า20กะล่า50กะล่า100แล้วก็
ถ่านไม้
ถ่านไม้แมนค่ะก็สิได้ออกมาแต่ละเกรดราคาจะแตกต่างกันผู้ใดสนใจนะคะเดี๋ยวก็จะมีเบอร์โทรให้เนาะค่ะในคลิปค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรในคลิปเดี๋ยวพี่เชี่ยวเพิ่นจะลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวพาเบิง
ครับ ครับ
แพ็กเกจ <laughs> ค่ะสุดท้ายนี่เนาะค่ะก็ฝากในเด้อค่ะฝาก ถ่านอัดแท่งค่ะถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ในลิงก์เนาะค่ะค่ะราคาบ่แพงแถมได้ถ่านคุณภาพไปใส่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตามเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เชี่ยวการเกษตรนะเด้อค่ะขอบคุณค่ะ